นะครับเหนื่อยกันมาหลาย อี พี นะครับ ก็มาพักทานอาหารกันบ้างนะครับ ช่วงนี้อาจจะหยุดลงคลิปนะครับ แต่ไม่นานมากนะครับ เนื่องในวันจากไปนะครับของปู่ผมเองนะครับ ครบรอบสามปีครับ ก็วันนี้วันแรกนะครับ ขนของนะครับ ขนของอ่าเตรียมงานในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นงานทำบุญนะครับ ครบรอบอ่าสามปี ที่ปู่ผมได้ละจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ตัวผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนะครับ ได้แต่นั่งกินอย่างเดียวที่เหลือให้ลุงป้าน้าอานะครับทำนะครับ เป็นหลานที่ดีมาก เขาทำกันผมกินอย่างเดียวครับ เอาให้อิ่มไว้ก่อน <laughs> นี่แหละครับ เหนื่อยหลาย อี พี ครับ กินเยอะๆ เมื่ออดีตนะครับ ก่อนที่จะจากไปนะครับ ปู่ของผมอ่าเป็นคนชอบธรรมะนะครับ ย้อนอดีตไป ผมก็ได้ติดตรงนี้มาด้วยนิดๆ อาจจะไม่เยอะ คลิปที่ผมให้ความรู้ทุกอย่างนะครับ ก็ขอกุศลครั้งนี้นะครับ ผมขออุทิศให้ปู่ผมไปเลยนะครับ คนเราทุกคนนะครับ ก็มีสี่อย่างที่หนีไม่พ้นก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เกิดแก่เจ็บและตายนะครับ คนเรานะครับเมื่อตายตายแล้วก็จะเกิดทันทีนะครับ หรือการตายที่เรียกว่าจุตินะครับ ก็คืออ่าคำว่าจุติเนี่ยหลายท่านก็คงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่หลายท่านก็อาจจะเข้าใจแล้วจุตินะครับ ไม่ใช่การเกิด แต่คือการตายนะครับ จุติจิตนะครับ เมื่อเกิดจุติจิตก็จะเกิดปฏิสนธิจิตทันทีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเกิดเป็นอะไร มันอยู่ที่กุศลที่เราได้ทำมานะครับ บุญทานศีลภาวนาทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนดีก็จะเกิดที่ดี ถ้าเราเป็นคนชั่วก็จะเกิดที่ชั่ว ตามนี้เลยที่ผลบุญที่เราได้สร้างและทำเอาไว้นะครับ บุญหรือบาปเท่านั้นเอง ไม่มีร่องรอยแบบในหนังนะครับ อันนี้ไม่มีเลยเท่าที่ผมศึกษามานะครับ ไม่มีว่าตายแล้วจะล่องรอยแบบในหนังอะนะครับ ถ้าได้ดูหนังนะ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์นะครับ เมื่อเราตายก็ไปปฏิสนธิในครรภ์มารดาใหม่ทันทีนะครับ อันนี้หมายถึงเกิดเป็นมนุษย์นะ ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็ไปปฏิสนธิเหมือนกัน แต่ผมไม่พูดถึงนะครับ เกิดเป็นอย่างอื่นก็รู้อยู่นะครับ ทำกรรมอะไรกันไว้นะครับ พยายามทำความดีกันไว้เยอะๆนะครับ เพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้อนาคต สิ่งที่เราควรทำอยู่ตลอดทุกวันนี้คือ เวลาที่เราเหลืออยู่นะครับ เราก็ไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ พยายามสร้างสิ่งที่ดีๆนะครับ เพื่อเป็นกุศล การเกิดนะครับ ก็แนะนำไปอ่านหัวข้อหลักธรรมนะครับ เป็นชื่อพระธรรมนะครับ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ คำนี้นะ ปฏิจจสมุปบาทนะครับ เป็นการอธิบายเรื่องการเกิดนะครับ ทุกคนนะครับ เมื่อมีอวิชชานะครับ ยังไงก็ต้องเกิดนะครับ หนีไม่พ้น อวิชชาคือความไม่รู้นะครับ ก็ลองไปศึกษาในปฏิจจสมุปบาทนะครับ อวิชชาที่ตั้งต้นเลยนะครับ อวิชชาจะเป็นปัจจัยนะครับ ทำให้เกิดสังขารครับ ก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ ท่านที่ต้องการรู้เรื่องการเกิดนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าผมพูดผมอาจจะพาไปที่ผิดนะครับ ก็เหมือนกับว่าเรา นะครับ ตอนเกิดเนี่ย มีอวิชชานี่แหละ มาทำให้เราเกิด เกิดก็มีอะไรครับ คนเราเกิดมาทั้งหมดก็จะมีรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะครับ รูป ก็คือสิ่งที่เห็นได้นะครับ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เรามองไม่เห็น นี่คือองค์ประกอบที่เราเป็นคนนี่แหละ ที่เขาเรียกว่าตัวเราไม่ใช่เรานะครับ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ ที่เรียกว่ารูป ก็คือมีองค์ประกอบ มีมือ มีเท้า ปาก ตา หู จมูก ครับ ถ้าเราเห็น ปุ๊บ นี่แหละ เขาเรียกว่ารูป เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆนะครับ คือทุกคนมีความรู้สึก นี่คือที่เรียกว่าเวทนา ก็จะมีสัญญานะครับ สัญญาคือความจำได้ เช่น เราจำได้ว่านี่คือเก้าอี้ นี่คือโต๊ะ นี่คือหน้าต่าง อันนี้เรียกว่าสัญญานะครับ ต่อไปสังขารนะครับ สังขารหรือถ้าผมจะเอาเข้าใจง่ายก็หมายถึงว่าเราปรุงแต่งขึ้นมานะครับ เช่นเราเห็นหน้าต่างอันนี้เราก็อยากแต่งเป็นม่าน แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ เหมือนจินตนาการนะครับ นั่นแหละ สังขาร ส่วนอันท้ายวิญญาณ วิญญาณคือตัวรู้นะครับ รู้ทั้งหมดเลย รายละเอียดก็ลองไปหาอ่านเอา เนี่ยทั้งหมดเนี้ยที่เรียกว่าขันธ์ห้านะครับ เป็นองค์ประกอบที่ เราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นี่แหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะยาวไปเป็น สอนธรรมะไปอีก ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับ สาธุนะครับ กุศลครั้งนี้นะครับ ขออุทิศให้ปู่เลยครับ